อสุจิก็ไม่แข็งแรง ถ้าเผื่อเกิดสูบบุหรี่ ผู้หญิงคนไหนสูบบุหรี่ขอโทษควันบุหรี่จะเข้าไปในกระแสเลือดน้ำคัดหลั่งที่ออกมาจากช่องต่างๆของร่างกาย แม้จะออกมาที่ปากมดลูกก็มีน้ำคัดหลั่งที่มีบุหรี่ออกมาโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกก็มากกว่าคนธรรมดาหลายเท่าครับ เห็นไหมผลที่ออกมามันไม่ใช่เราอย่างเดียวเราไม่ได้สูบแต่คนอื่นสูบแต่มันเข้ามาปุ๊บ แปลกไหมว่าผู้หญิงปกติถ้าเบื่อผู้หญิงไม่ผ่านการร่วมเพศโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกนี่น้อยมากแต่ตอนหลังหมอสงสัยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่ผ่านการร่วมเพศทำไมเป็นมะเร็งปากมดลูกพบว่าอ๋อเขาสูบบุหรี่เขาอยู่กับคนที่สูบบุหรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายมันมากับเราค่อนข้างเยอะมากผู้ชายรู้ไหมทำไมพระเจ้าถึงสร้างถุงอัณฑะห้อยไว้ที่นี่ ทำไมพระเจ้าไม่ห้อยไว้ที่เอว หรือห้อยที่คางเลยหมดเรื่องเดินห้อยแล้วก็ท่าทางท่าทางเขาท่านะ ทำไมรู้ไหม เอ้าเราไม่รู้อะไร พระเจ้านี่เป็นนักดีไซเนอร์ เป็นนักออกแบบ เอาไว้ตรงนี้ป้องกันอันตรายรอบทิศทาง เตะทางนี้ถูกสะโพกเตะทางนี้ถูกสะโพกเตะทางนี้ถูกก้นเตะข้างหน้ามือปิด ปลอดภัยเห็นไหม ลองถ้าเกิดพระเจ้าห้อยไปที่เอวสิครับ ผู้หญิงเตะแป๊บหมดอนาคตเลยครับ ไม่มีเรือแล้วครับเอาไว้ที่คางต่อยปึ๊บหมดอนาคตนะครับเอาไว้ตรงนี้แล้วเหลือเชื่อไหมพระเจ้าไม่ได้ห้อยไว้ตรงนี้ธรรมดานะ ยังมีไฮโดรลิกประจำถุง สามารถยืดได้หดได้ เหลือเชื่อจริงๆพระเจ้านี่คิดได้ยังไง อ่ะน้องรู้ไหม ในถุงอัณฑะของเรามีลูกอัณฑะซึ่งลูกอัณฑะนี่ผลิตเชื้ออสุจิใช่ไหม ซึ่งเชื้ออสุจิเนี่ยนะ โอ้มีจำนวนเยอะ อสุจิชอบเหมือนพวกเรานี่อุณหภูมิประมาณ25องศาพระเจ้าถึงดีไซน์ไว้ในท้องไม่ได้ในท้องมันร้อนไงอยู่ในท้องตายก็ลงมาข้างนอกแล้วปรับอุณหภูมิได้ด้วยถุงอัตโนมัติเนี่ย ไม่เชื่อน้องลองสิผู้ชายลองนุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียวยืนตากแดดเดี๋ยวนี้สิครับ ภายใน15นาทีนั้นพออากาศร้อนปุ๊บอสุจิร้อนมารายงานสมองตรงเลยนะไม่ผ่านเราเลยนะรายงานตรงบอกกูร้อนกูร้อนกูร้อน สมองสั่งการไปที่ไฮดรอลิกประจำถุงบอกเฮ้ยอสุจิมันร้อนไฮดรอลิกยืดตัว ไฮดรอลิกยืดทันทีเลย เห็นไหม ลมพัดเย็นว้า ว้าว้าเห็นไหมระบายความร้อนเนี่ย แต่ถ้าเบื่อสมมุติว่าน้องตื่นมาตอนเช้า ตักน้ำในโอ่งน้ำรถสู้สู้สู้เย็นวาบวาบวาบไม่ได้เปิดน้ำอุ่นเย็นวาบเพราะว่าปุ๊บอสุจิหนาวครับมารายงานตรงสมองไม่ผ่านเราบอกโอ้หนาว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 สมองสั่งการอัตโนมัติไปยังไฮดรอลิกประจำถุงบอกเฮ้ยอสุจิมันหนาวไฮดรอลิกหดตัว ไฮดรอลิกหดตัวทันที ใช่ไหม เห็นความอัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์เราหรือยัง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นหมอหูคอจมูกตัดลูกกระเดือกคนทิ้งมาเยอะแล้ว เอาเดี๋ยวลองดูเลยจริงๆมีนักธุรกิจคนหนึ่งสูบบุหรี่วันละ2 ซอง แล้วไปหาหมอหน้าตายังดีอยู่เลยนะอายุ40 กว่าปีไปหาหมอหมอบอกคุณไม่ไหวแล้วปอดข้างซ้ายของคุณนี่แย่แล้วนะต้องตัดปอดทิ้ง จำเป็นต้องตัดขนาด40 กว่าปีนะแล้วคนที่ถูกตัดปอดทิ้งเนี่ยมีเยอะมาก ตัดปอดทิ้งถ้าจากการอักเสบก็ยังพอว่าถ้าจากเป็นมะเร็งของปอดอันตรายอยู่ได้ไม่นานอ่ะผมจะดู10 ปากว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดอย่างนี้10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นบางอย่างมาต้องอธิบายเดี๋ยวภาพเรามาดูผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจไปหาหมอ สูบบุหรี่เนี่ยนะครับแล้วหมอบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วคุณอย่างนี้เนี่ยนะต้อง เนี่ยหมอตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจเรียบร้อย ขอปิดไฟนิดนึงขอปิด นะครับก็เข็นคนไข้เข้าห้องผ่าตัดน้องครับหลายคนในห้องนี้เกือบครึ่งหนึ่งก็ไปเป็นแพทย์เราลองดูดิครับเราต้องเห็นภาพนี้อยู่แล้ว นี่แหละคนไข้แล้วแพทย์บางคนก็สูบบุหรี่ด้วยนะครับน้องดูภาพวันนี้แล้วนี่หมอวางยาสลบนะครับเรียบร้อยแล้ววางยาสลบนะนี่หมอวางยานี่เขามือผ่าตัดประกอบไปด้วยสิ่วค้อนสว่านเลื่อย นะพร้อมเรียบร้อยหมดเลยนี่น้ำเกลือต้อง2 ขวดเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดผ่าตัดแล้วเลือดออกมากก็ต้องปั๊มนะปั๊มเลือดเข้าไปแทนก็มือผ่าตัดพร้อมเรียบร้อยนะครับหมอผ่าตัด2 คนนะครับ นี่ทายาเรียบร้อยนะครับทายาใส่ถุงมือเรียบร้อยของจริงของจริงไม่ใช่ของเล่น อ้าวกรีดเหนือเต้านม นักเรียนแพทย์ เรียนวิทยาศาสตร์แล้วนั่นด้วย พอเจอเส้นเลือดเล็กๆก็คีบออกเจอ เอาข้ามไปหน่อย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  โบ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  อ้าวพอผ่าถึงซี่โครงก็เอาสิ่วแซะเอาสิ่วแซะ เอาเห็นปอดไม่ชัดเอาตะขอเกี่ยวซี่โครงที่บนทางขึ้นเกี่ยวซี่โครงที่ล่างทางลง อ้าวปกติปอดของเราสีแดงลองดูปอดของคนนี้ดิครับเขาสีอะไรลองดูดินี่ พอหมอเห็นปอดดำๆหมอก็คลำปอดเล่นครับ หมอก็คลำปอดเล่น จริงๆไม่ได้คลำเล่นหรอกคลำจริงๆคลำดูว่ามันมีต่อมน้ำเหลืองโตไหมถ้าเกิดมีต่อมน้ำเหลืองโตอาจจะต้องตัดออกมากกว่า1 พวงก็ได้ หมอคลำเรื่อยๆคลำจนชุ่มปอด อ้าวเอาผ้าก๊อซดันไหมเอามือโกยปอดตาอย่ากระพริบดูดีๆเดี๋ยวจะตัดปอดทิ้ง1 2 3ชั่วตัดปอดยกขึ้นมา นี่แหละครับ นี่แหละกว่าจะทำให้ดำขนาดนี้ได้นี่ลงทุนเป็นแสนนะ ไปจะสูบบุหรี่ให้ดำได้ขนาดนี้ได้ แล้วตอนนี้หมอก็เย็บปิดนะครับเย็บปิด ยังโชคดี ที่อันนี้เป็นแค่ที่ปอดไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ถ้าเกิดเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งที่กล่องเสียง นะครับ อ้าวลุงคนนี้เป็นมะเร็งที่กล่องเสียงถ้าเผื่อเป็นที่เส้นเดียวก็ตัดทิ้งครึ่งหนึ่งเป็นสองข้างตัดทั้งลูก แต่ของลุงคนนี้เป็นมากเพราะมันกระจายไปที่ปอดแล้วครับผ่าตัดก็ไม่หาย ใช้วิธีการฉายแสงอย่างเดียวน้องรู้ไหมหมอเคยเจอแม้แต่เป็นมะเร็งจะอุดหลอดลมอยู่แล้วมานี่เขียวมาเลยหายใจมาเสียงดังเนี่ย หายใจอย่างเงี้ย ผ่าอย่างนี้ผ่าเข้าห้องผ่าตัดยังไม่ทันเลยนะต้องเจาะคอที่ห้องฉุกเฉินจับนอนหงายเอามีดปาดคอ แล้วท่อเสียบเข้าไปแล้วตัดลูกกระเดือกทิ้งที่หลังนะ ลุงคนนี้เป็นระยะ4ลามไปที่ปอดแล้วอ้าวมาดูเอ็กซเรย์ปอดดูต้องดูของจริงครับข้ามไปดูที่ปอดว่าลุงคนนี้ที่ปอดแกเป็นยังไง นะจะได้เห็นของจริงนี่ไง มันกระจายมาที่ปอดนี่หัวใจ หัวใจของเรามันต้องอยู่ข้างซ้ายแต่มันถูกมะเร็งเนี่ยดึงจนกระทั่งหัวใจมันอยู่ตรงกลางกำบังลมสองข้างนี่ต้องเท่ากัน นี่มันถูกมะเร็งกินจนกระทั่งดึงขึ้นมาเนี่ยปอดข้างขวานี่ต้องใหญ่กว่าข้างซ้ายตอนนี้ปอดข้างขวาเหลือแค่นี้ นะเพราะฉะนั้นคนไข้อย่างเนี้ยอยู่ได้ประมาณสัก2 เดือน3 เดือน เนี่ยอย่าง2-3 เดือนก็บุญแล้วครับเพราะฉะนั้น เราทำไมเราต้องมาสูญเสียอย่างนี้ แล้วน้องรู้ไหมถ้าเกิดถูกตัดลูกกระเดือกไปเวลาพูดเป็นไงครับ เสียงมันต้องมาฝึกไม่มีเสียง ต้องมาใช้ฝึกเอาหลอดอาหารพูด ดูคนไข้จริงๆถูกตัดลูกกระเดือก3 ปีแล้วฝึกพูดมา3 ปีแล้วแล้วสอนคนที่ถูกตัดลูกกระเดือกใหม่ๆก็สอนไงเราดูนะครับ
เบาๆ คอกว้างๆหายใจ
ชื่อคุณการุณตระกูลเสชัย
ผมจำเป็นต้องใช้ความพยายามอย่างมากเรียกกลับมาด้วยในครั้งแต่ว่าการพูดครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมก็ตามคุณคงรู้ว่าเพราะอะไรผมก็ไม่ต้องบอกคุณอีก
นี่แหละครับ แล้วบุหรี่เนี่ยมันเหมือนกับน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้ว เราลองดูนะครับใครที่สูบบุหรี่นานๆเข้าผับเข้าเธคบ่อยๆเจอควันบุหรี่บ่อยๆแล้วเราไม่หลีกเลี่ยง มันจะเหมือนกับ ฟองน้ำที่ดูดซับเอาน้ำมันเครื่องน้ำมันกิโลเข้าไปอ่ะลองดูต้องเห็นภาพนะครับ
ปอดของคนเราคล้ายฟองน้ำคอยดูดซับอากาศ แต่บางคนใช้ปอดมาดูดซับควันบุหรี่ผู้ที่สูบบุหรี่แล้วหนึ่งซองทุกๆปีปอดจะดูดซับเอาน้ำมันดินหรือทาซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งเข้าไว้ มันมากพอที่จะทำให้คุณป่วยเป็นโรคต่างๆได้
นี่แหละครับ มีพันตำรวจตรีท่านหนึ่งติดบุหรี่ตั้งแต่อายุ25เห็นก็เพื่อนสูบนึกว่าเท่แล้วลองสูบบ้าง แล้วผลสุดท้ายเป็นโรคถุงลมโป่งพอง แล้วพอเป็นโรคถุงลมโป่งพองเป็นไงครับนอนทรมานในโรงพยาบาล เลยมาบอกกับเด็กรุ่นหลังว่า ยังไงลองฟังเขาดี เป็นพันตำรวจ